ไม่ได้บ่ได้บอกว่าเป็นคือไผแต่ว่าคือหมายถึงว่าอันนี้ก็เว้าในส่วนของเฮา
บ่มีดอก อย่าคอมเมนต์นั่นไปทัวร์เด้อนี่ล่ะ2-3 มื้อว่างหันผมบ่กล้าไลฟ์สดเลยเพราะว่ามันก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้มันจะโยงทุกคนนั่นแหละ
มันจะโยงกันไปเนาะ
แล้ว คือเหมือนที่ผมพูดแหละแต่ละคนมีวิธีใช้ชีวิตของตัวเองเขาก็ได้แค่ให้กำลังใจล่ะเขาก็ให้กำลังใจผู้นั้นมันก็มีแค่นั้น
สิ่งยั่วยุก็มี สิ่งยั่วยุก็หลายคันสิหลงไปทางนั้นคือเฮาเห็นมาเบิดแล้วแหมไปเที่ยวไปจนมา คือกว่าแอนจะมาอยู่ตรงนี้ได้แอนก็เจอมาหมดแล้วเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าไม่เราสิ่งที่เราต้องการคือเราอยากที่จะได้ครอบครัวที่มีความสุขพ่อกับแม่เราอย่าล้างกันเราก็ไม่ได้อยากให้ครอบครัวเราเป็นแบบนั้นเนี่ยเหมือนกันเหมือนกับพี่บอยคือแม่ก็เลี้ยงยายเลี้ยงมาเราสักวันหนึ่งพี่บอยมีผู้หญิงสักคนเข้ามาในชีวิต เต็งก็ไม่อยากให้ครอบครัวเต็งเป็นแบบนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่
เอาง่ายๆหลักการใช้ชีวิตง่ายๆคือถ้าไม่อยากเป็นแบบไหนก็อย่าทำแบบนั้น
ผมเป็นคนไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอใครหรอกนี่ ตะกี้เขาไม่ได้ไปใส่เลยนี่อยู่น้ำเมียนี่แหละได้ไปเห็นโลกได้ไปเห็นหม่องเที่ยวได้ไปเห็นที่นั่นที่นี่คือเราลดลงมาก็จะแบบโฟกัสแต่เรื่องงานทำงานเสร็จก็อยู่บ้านอยู่กับแม่กับยายผมคนที่
ไม่ได้ออกเฮียในเกียร์
ติดบ้านติดครอบครัว ผมมาอยู่กับแอนเนี่ยเราอยู่ด้วยกัน2 ปีกว่าตัวเองเคยเห็นเขาแบบ ไอ้นี่ไหมพ่อก็ไม่เคยใช่ไหมแม้กระทั่งพ่ออยู่คนเดียวพ่อก็ไม่ว่าแม่เดี๋ยวเขาไปที่กินข้าวกับเพื่อนนะใช่ไหมเขาไม่เคยไหมไม่เคยเพราะว่าไม่มีเพื่อน
ห้ามประชดถูก
เคยได้ไปนั่งใส่สอดแจงบ่เคยได้ไปอย่างเจอส่วนมากก็จะไม่มีงานก็จะนอน มันเป็นอีก feel หนึ่งเป็นอีกบุคคลที่เราเหมือนแบบเราอายุ ตอนช่วงอายุ20กว่าแต่เรามีภาระแต่เราก็เลยกลายเป็น ใน
อันนั้นมันต้องหาตังค์
เราไม่เคยได้มีอารมณ์ความเป็นวัยรุ่นไม่มีสังสรรค์
เลี้ยงครอบครัวเนาะ
บ่เคยมีสังสรรค์บ่เคยมีไปหาเพื่อนโดยที่แบบว่า ไม่ใช่ธุระเรื่องงานหรือเป็นการหาเงินเนี่ยคอยสิบ่ไปใส่เลย บอกง่ายๆแบบบานๆเนาะถ้าไม่ใช่เรื่องของการทำมาหากินเนี่ยจะไม่
ก็ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นบ้าง
ได้ใช้แล้ว
แต่แอนก็อยากมีชีวิตที่ดีคือหมายถึงว่าแอนก็ที่พยายาม ตะเกียกตะกายตัวเองเพื่อ อยากทำชีวิตให้มันดีขึ้นชีวิตเราดีขึ้นเราจะสามารถเลี้ยงคนอื่นได้ เลี้ยงน้องเลี้ยงแม่เลี้ยงยายเลี้ยงพ่อเลี้ยงทุกคนได้แอนจังสี่แล้วก็เลยแบบพยายามที่จะ ตั้งหน้าตั้งตาเพื่อที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นแต่ คำที่เรายืนหยัดอยู่เสมอก็คือเราจะไม่ข้ามหัวคนอื่นขึ้นไป ต่อให้เราชีวิตที่ดีก็ตามแต่เราจะค่อยๆเดินไปตามบันไดของตัวเองขั้นบันไดของตัวเองให้มันดีให้ได้ คือแอนจะคิดอยู่อย่างนี้แล้วก็ ไม่รู้อะว่าต้องเจออะไรบางทีไม่ได้คิดว่าไม่ต้องแบบ หวังพึ่งใครอ่ะแต่ว่าเคยรู้สึกว่าเวลาร้องเพลง จะสักปี ให้รอรอพี่ก็รอเพลงนี้เป็นเพลงที่เยียวยาหัวใจว่า มันต้องมีสักคนแหละที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อที่จะแบบเดินไปด้วยกัน แต่ณตอนนั้นอ่ะตอนที่ไม่รู้นะว่าเป็นใครหรืออะไรยังไงแต่จะชอบร้องเพลงนี้เพราะว่าคิดว่ามันต้องมีคนที่เข้ามาช่วยเข้ามายืนอยู่ข้างเข้ามาคอย support เฮ้ยเราทำดีมาขนาดนี้เข้าใจไหมว่าเราแบบเราสู้เราทำดีเราไม่ได้ผิดศีลผิดใดๆไม่เป็นคนที่ซีเรียสกับเรื่องนี้มากเราคิดว่ามันไม่เจริญมันไม่มีทางเจริญแน่นอน เราก็ทำของเราเองมาโดยตลอดทำทำทำแต่ก็คิดว่ามันต้องมีสิวะมันทำดีขนาดนี้มันต้องมีสักวันแหละ สรุปแล้วมันก็มีจริงๆมันมีจริงๆ <laughs> มันก็มีจริงๆมันก็มีจริงๆ